ครับ สวัสดีครับผม พบพ้อกันกับผมอีกเช่นเคยครับกับ ครูแหว ใน channel ครูแหวทั่วทิพย์ทั่วแดนครับผม วันนี้ก็ พาพี่พาน้องมา ทั่วทิพย์ทั่วแดน นะครับ กับการนำมา ขวด L นะครับ ก็คือขวดเหล้าขวดเบียร์นี่แหละครับผม นะครับมา DIY นะครับ มาทำการตัด เพื่อที่สิเฮ็ด แก้วนะครับไว้ ใช้ เทน้ำกินหรือว่า สิใส่หยังก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง ก็ นี่ก็สิเป็น ตัวอย่างที่ พี่น้องเห็นนะครับ ก็สามารถ ตัดให้ได้นะครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากสิ เอาไปไว้ ใส่เพื่อเพิ่ม อรรถรสในการดื่มนะครับของท่าน นะครับบ่ว่าสิเป็น ช้าง ลีโอ สิงห์นะครับ ขวดเบียร์ทุกชนิดนะครับ สามารถ เฮ็ดให้ได้ตามที่ต้องการ นะครับ ที่ตัวอย่างที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่ก็สิเป็น ขวดไฮเนเก้นครับ เฟเดบัวพี่น้อง นะครับ ซึ่งหลายท่านนะครับ อาจที่สงสัยว่า เอ้า ตัดจังได แล้ว ความคมมันบ่บาดปากบ่นี่นะครับ ผมขออนุญาตเชียนโฟกัสให้เบิ่งนะครับ ผมได้ทำการ นะครับ ลบคม นะครับ แล้วก็ ขัด นะครับ ก็เปรียบเสมือนปากแก้วทั่วไปเนี่ยแหละครับพี่น้องพี่น้องนะครับ ก็จะมีความ เงานะครับ ขัดเงาให้เรียบร้อยนะครับบ่ขุ่นนะครับก็ขัดเงาให้ สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะมี ฉลาก นะครับ ฉลากของผลิตภัณฑ์ ติดอยู่นะครับ เป็น รุ่นนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ไซส์นะครับ ส่วนถ้าเป็น ลีโอหรือว่าช้างนะครับก็จะเป็นกระดาษพี่น้องงาม ล่างงามหนังกับเปียกน้ำก็มีโอกาส หลุดอยู่แต่ว่าเขาก็มีวิธีการ ซีลให้อยู่นะครับคันผู้ใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามา อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับขวดเบียร์นะครับ ก็มีขนาด นะครับ ทั่วไปกับ ขวดน้อย นะครับ ก็บ่ว่าสิเป็น ไฮเนเก้นขวดน้อยช้างขวดน้อยลีโอขวดน้อยก็มีนะครับ ราคาก็ บ่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวสิบอกว่าชี้แจงว่า อย่างราคาส่ำใด นะครับ ส่วนที่ เห็นอยู่บริเวณด้านหลังพี่น้อง เป็นขวดเหล้า นะครับ Hennessy นะครับ ขวด Hennessy ครับ ขนาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งเป็นขวดที่ค่อนข้างที่จะมีความหนานะครับก้นนี่หนาคักนะครับ เป็นขวดเหล้านอกพี่น้อง เฉพาะซื้อขวด อ่าก็ลงทุนหลายอยู่นะครับ พอมาตัดแล้วแล้วพี่น้อง ตัดแล้วแล้วก็สิได้รูปทรง ถือว่าเป็นขวดที่ พอเอามาเฮ็ดแก้วแล้วคลาสสิกครับคลาสสิกแล้วก็หนานะครับ ใบนี่ก็ประมาณขีดนึงเลยพี่น้อง ขีดกว่าหมดแล้วครับผมนะครับ หนักเพราะว่าก้นมันนี่นะครับ มีความแข็งแรงทนทานมีความหนานะครับ อันนี้ผมก็ใช้เบิ้งนะครับ ปากนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันสิโฟกัสให้พี่น้องได้เห็นบ่นะครับนี่นะครับ เนียนใสแน่นอนนะครับบ่มีอันนี่นะครับผมรูปให้เบิ่งนะครับบ่มีคมเพราะว่าผมได้ทำการขัดนะครับทำการขัดแล้วก็ขัดทั้งเงานะครับ ขัดทั้งขอบให้สวยเนียนนะครับ รูปทรงก็ตามที่พี่น้องเห็นนะครับ ก็สิเป็นทรงค่อนข้างที่ที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีคลาสเอาไว้ใส่นมกินก็ได้นะครับ ใส่น้ำพัดลมใส่น้ำเปล่านะครับ เป็นของสะสมนะครับ ของถามว่าหายากบ่ลำพังขวดนี่ก็หายากอยู่ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าได้มากอะเอามาเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องท่านใดนะครับ สนใจอยากสิสะสมนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ซึ่งต้องบอกฟังจังซี่ครับผมนี่ขวดแต่ละขวดนะครับ การเป่าขวดเนี่ยมันมันบ่เท่ากัน ความคือจุดจุดเชื่อมของแต่ละจุดเนี่ยนะครับ ส่วนมากแล้ว มันก็สิมีความบางกว่าส่วนอื่นส่วนขอบด้านอื่นๆมันก็สิหนาเสมอกันมาแต่ว่าพอมาถึงจุดที่ปัดเชื่อมนะครับ มันเป็นมันเป็นเรื่องของขวดแก้วทั่วไปอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องของขวดแก้วทั่วไปอยู่แล้ว แต่มันก็บ่มีปัญหาหยังครับ เพราะว่าผมทำการตัดนะครับ ให้เบิ่งเหลี่ยมนะครับ ตัดแล้วก็ขัดนะครับ ให้พี่น้องที่สนใจอยากเชื่อเอาไว้ใส่นะครับกะติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนี่นะครับ อันนี้กกล้องของ ขวดที่ผมเอามาเฮ็ดนะครับ Hennessy นะครับ หรือว่าผู้ใดนะครับ มีกล่องโอ้ขออภัยมีขวดนะครับ เน้นขวดกลมก่อนนะพี่น้องเนาะพอดีขวดเหลี่ยมผมกับบ่ทันได้ อ่าชำนาญส่ำใดนะครับ เน้นขวดกลมก่อน ถ้าผู้ใดมีขวดสวยๆนะครับ อยากสิส่งมาให้ผมตัดผมก็รับตัดให้นะครับ รับตัดรับขัดให้นะครับ ก็ตามภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้แหละนะครับนะครับ รับรองมานะครับ สวยเนียนนะครับ ทุกใบนะครับผม ขนาดเท่ากันนะครับ ถ้าเป็นขวดรุ่นเดียวกันเนี่ยผมสิสามารถเฮ็ดออกมาได้ในขนาดที่เท่ากันนะครับเนาะใบเลย เอาครับผม บอกว่าแต่โดนแล้วนะครับ ท่านผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ใบหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะครับ Hennessy ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ส่วนค่าส่งนั่นก็คิดค่าส่งตามจริงนะครับ ตอนนี้มีบ่หลายพี่น้องท่านผู้ใดอยากสิสะสมไว้ก็ทักเข้ามานะครับ ส่วนขวดเบียร์นะครับ ถ้าเป็นขวดใหญ่ก็สิอยู่ที่ขวดละ สี่สิบเก้า บาท หลายท่านอาจสิโอ้คือแพงแท้ขวดเบียร์ซื่อๆนะครับ มันก็บ่ได้เฮ็ดง่ายๆเลยครับพี่น้อง <laughs> ต้องบอกสิว่า คือกว่าที่มันจะมาได้ขนาดนี้เนี่ยบ่แม่นว่าคือกะขอเป็นค่าภูมิปัญญาเนาะพี่น้องเนาะขอเป็นค่าภูมิปัญญานำแน่นะครับ สี่สิบเก้า บาท แต่ว่าคันผู้ใดอ่าสิสั่งหลายใบก็ทักเข้ามาคุยนะครับ ส่วนถ้าเป็นขวดเล็กนะครับ ขวดเบียร์เล็กก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับ ขวดเบียร์ใหญ่ สี่สิบเก้า บาท ขวดเบียร์เล็ก สามสิบเก้า บาทนะครับ ค่าส่งก็ตามจริงนะครับ หรือว่าถ้าผู้ใดอันเสียวหลายใบแน่ก็ลองทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับ สามารถลดให้ได้นะครับ ถ้ามันเป็นจำนวนมากเราก็สามารถคุยราคากันได้ แต่ถ้าเป็นราคาปลีกที่ผมแจ้งไปก็คืออ่าถ้าเป็น Hennessy ใบนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่วนขวดเบียร์นะครับ ทั่วๆไปก็สิเป็นขวดละ สี่สิบเก้า บาทนะครับ ถ้าเป็นขวดเบียร์เล็กนะครับบ่ว่าจะเป็นยี่ห้อหยังก็แล้วแต่นะครับ สามสิบเก้า บาทนะครับ เอาพี่น้องครับผม มาพบมาเจอเจอกันนะครับ การนำเรื่องเล่าทั่วทิพย์ทั่วแดนมานี้เอาเรื่องเล่าเกี่ยวกับการ ตัดแก้วจากขวดแอลขวดแอลกอฮอล์ขวดเหล้าขวดเบียร์เนี่ยแหละครับผม เนาะครับเนาะ หรืออาจจะเป็นรุ่นนี้พี่น้อง นะครับ Hennessy อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ใบนี้ก็ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเลยใบนี้พี่น้องนะครับฉลากมันอา อาจจะ บ่ค่อย สวยเหมือนกับรุ่นนั้นทำได้ไหมครับว่าคือมันมีความหมองนะครับ ทรงก็ ที่ทุกท่านเห็นนะครับ ส่วนอีกขวดนึงนะครับขวดนี้โอ้ มาเตล นะครับ มาเตลตัวนี้ก็ นะครับ อยู่ที่ ใบละเก้าสิบเก้าบาท นะครับมาเตล อ่าส่วน นะครับ ท่านใด ที่อยากนะครับ ได้ขวด บ่ว่าจะเป็นพวกหงทองขวด เหล้ากลมทั่วไป นะครับ ที่สิเอาไปเฮ็ดอ่า เลี้ยงปลากัดเฮ็ดโหลปลากัดทักเข้ามาครับผมยินดีนะครับยินดีที่จะตัดที่จะทำให้นะครับลบ คมลบเหลี่ยมให้เป็นแก้วก็ได้เป็นแจกันก็ได้นะครับ ตรงนี้ เอาพี่น้องครับผม ทักทายกันเข้ามากันผู้ใดสนใจผู้ใดอยากได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะครับรายละเอียดกสิอยู่ ผมสิทิ้งไว้ ใต้คลิปนี่แหละนะครับคันแม่นจังใดก็สนใจก็ติดต่อทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันเข้ามา มื้อนี้มาพบพ้อ กันกับพี่กับน้องนะครับเอาเรื่องเล่าตัวทิพย์ตัวแดนมาเว้าสู่ฟังนะครับคันผู้ใดสนใจตัวใดก็ติดต่อเข้ามา มื้อนี้ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพห่างไกลจากโควิดสุขผู้สุขคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ